สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องโหนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำกินยาลดไขมันทุกวันค่าไตจะดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ใครนะครับที่มีไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลในเลือดสูง แม้ว่าจะปรับอาหารแล้วออกกำลังกายแล้วนะครับ ตัวไขมันไม่ลดลงนะครับ คุณหมอเขาก็จะจ่ายยาลดไขมันมาให้รับประทานครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาในกลุ่ม statin ครับ ไม่ว่าจะเป็นซิมวัส statin อะทอวา statin นะครับ ยาเหล่านี้เนี่ยจะลงท้ายด้วย statin ซึ่งหลายคนเนี่ยมีความกังวลมากๆนะครับ แล้วก็ถามหมอหมีเข้ามาเยอะมากๆเลยว่า การที่รับประทานยาลดไขมันนะครับ ทุกวันติดต่อกันเป็นเวลานานๆ จะมีผลต่อไตอย่างไรบ้าง จะทำให้ไตเสื่อมไตวายไหมนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาให้คำตอบนะครับว่าการรับประทานยาลดไขมันจะทำให้ค่าไตดีขึ้น หรือว่าทำให้ค่าไตแย่ลงนะครับ ถ้าอยากรู้กันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ อันดับแรกต้องบอกก่อนครับว่ายาลดไขมัน statin นะครับสามารถลดไขมันในเลือดได้ดีมากๆเลยครับลดได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเนี่ยลดลงแน่นอน แล้วก็นอกจากช่วยลดไขมันแล้ว ยังช่วยป้องกันโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคำถามนะครับที่ถามว่าการที่รับประทานยาลดไขมันในกลุ่ม statin เนี่ยนะครับทานเข้าไปมากๆทุกวันทุกวันแล้วเนี่ยนะครับจะส่งผลเสียต่อไตหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ได้ทำให้ไตเสื่อมไตวายนะครับสามารถรับประทานได้เลยตามที่คุณหมอสั่งนะครับเพราะว่ายาในกลุ่ม statin นะครับขับออกทางปัสสาวะเนี่ยนะครับหรือว่าทางไตเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยสามารถรับประทานได้ยาวๆเลยนะครับแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามถ้าเราไม่รับประทานยาลดไขมันนะครับแล้วปล่อยให้ไขมันในเลือดหรือว่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนานๆไม่ว่าจะเป็น แอล ดี แอล หรือว่าไตรกลีเซอไรด์นะครับจะส่งผลต่อไตโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าเวลาไขมันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลือดก็จะไปเลี้ยงไตได้ลดลงนะครับก็จะทำให้ไตเสื่อมได้ไวนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าใครที่มีไขมันในเลือดสูงมากๆคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมากๆแล้วคุณหมอจ่ายยาลดไขมันมาให้รับประทานนะครับแนะนำว่ารับประทานเถอะนะครับก็จะช่วยให้ป้องกันโรคไตเสื่อมไตวายได้เลยนะครับนอกจากนี้หลายคนมีความกังวลถึงผลข้างเคียงของยา statin นะครับว่ารับประทานเข้าไปแล้วจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อสลายนะครับแล้วก็ส่งผลเสียต่อร่างกาย ต้องบอกครับว่าผลข้างเคียงกล้ามเนื้อสลายของยา statin เนี่ยพบน้อยมากๆนะครับการที่เรารับประทานยาเข้าไปแล้วมีอาการปวดกล้ามเนื้อนิดๆหน่อยๆแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่กล้ามเนื้อสลายนะครับเป็นอาการปวดเฉยๆครับเมื่อรับประทานยาไปหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ารับประทานยา statin ไปแล้ว อาการปวดไม่ดีขึ้นนะครับแนะนำว่าให้รีบมาปรึกษาแพทย์สามารถเปลี่ยนตัวยาได้เพราะว่าในปัจจุบันนะครับ ยาในกลุ่ม statin เนี่ยนะครับมีเยอะมากๆหลายชนิดมากๆครับถ้าเราไม่ถูกกับตัวนี้เราสามารถเป็นเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้นะครับไม่ควรหยุดยาเองซึ่งหมอพบเยอะมากๆเวลารับประทานเข้าไปแล้ว สองสาม วันมีอาการปวดกล้ามเนื้อกลัวกล้ามเนื้อสลายก็หยุดยาแล้วก็ไม่กลับมาหาหมออีกเลยนะครับปล่อยให้ไขมันในเลือดสูงนานๆนานๆนานๆเหล่านี้นะครับก็จะส่งผลทำให้เกิดโรคหัวใจโรคเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันได้ดังนั้นไม่ควรหยุดยาเองครับสรุปนะครับสำหรับคำถามที่ถามว่าการรับประทานยาลดไขมันทุกวันจะทำให้ค่าไตดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับคำตอบก็คือทำให้ค่าไตดีขึ้นครับเพราะว่าการรับประทานยาลดไขมันไขมันในเลือดดีขึ้นก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตได้มากขึ้นนะครับก็จะส่งผลทำให้ไตไม่เสื่อมไตไม่วายครับแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามเราปล่อยให้ไขมันในเลือดสูงแล้วเราไม่กินยานะครับก็จะทำให้ไตเนี่ยเสื่อมได้ไวมากขึ้นนั่นเองครับดังนั้นยาลดไขมันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ถ้าเราคุมอาหารได้ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอไขมันในเลือดลดลงคอเลสเตอรอลในเลือดลดลงนะครับสามารถหยุดยาได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรับประทานยาไขมันไปตลอดชีวิตนะครับถ้าคุณปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ดีนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องรับประทานยาครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย